อั่นพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> ข่อยแวะซื้ออั่นใบย่านางเนาะหมู่ข่อยพากันมาเร่ขายของมื้อนี้พากันแวะซื้อใบย่านางบ้านยายว่าสิเอาไปคั้นน้ำขายหั้นนะ เจ้าเบิ่ง <laughs> การลงทุนของตา ขอซื้อแค่20บาทให้หยังหลายแท้เบิ่งแหน่ดู สดๆจากต้นเลยเด้พี่น้อง น้ำย่านางนี่ลูกค้าข่อยมาซื้อเขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าซื้อไปบางคนนี่เอาไปกินคือจั่งน้ำคลอโรฟิลล์ไหมคะพี่น้องบางคนว่าไปใส่น้ำแข็งอุ้ยเบิ่งแหน่20บาทให้เงินก็บ่อยากเอาพร้อมได้ยายก็ได้ โอ้โห ไหนดูดิ ดูดิ20บาท <laughs> พออันดาหอบเอา หมู่เจ้าเบิ่ง เขาปลูกจั่งใดคือได้งามแท้ นี่เต็มเบิดนี่มีแต่ใบย่านางแหมหมู่เจ้าเบิ่งแหน่ ทำมาสะออนแท้ หมู่บ้านนี่นะมีอีกบ้านหนึ่งที่ว่าเลาปลูกได้แบบนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าเลาตัดถิ้มแล้ว หมู่ข่อยมาเล่หมู่ข่อยก็เห็นเนาะบัดนี้ ก่อนที่ว่าสิมาขายน้ำย่านางนี่ยาย ขายของร้านข้างๆเขาเจ้าอั่น เอาใบย่านางมาขายเป็นเครือแบบนี้ล่ะพี่น้องบัดนี้เลาขายบ่ออก เลาขายบ่ออกเลาก็เลยให้ป้าใจซอยซื้อป้าใจก็บ่รู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอิหยังว่าเกดเอาติล่ะเพิ่นว่าเกดเอาแม่ข่อยก็ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเดะป้าก็เลยอ้าวซื้อก็ซื้อเพราะว่าข่อยเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวให้ว่าเอาไปไว้ แกงอันนี้ก็ได้ไปแกงหน่อไม้ว่าซั้นบัดนี้เอามาแล้วพออันดามาคั้นน่ะโอ้ย หลายแรงโพดว่าสิคั้นแช่ตู้เย็นเฮ็ดจั่งใดมันสิกินเบิดข่อยว่า ก็เลยลองคั้นแช่ตู้เย็นบัดนี้คั้นแล้วมันหลาย มันหลายแรงก็เลยเอาไปวางขาย ถามว่าหมู่ข่อยไปขายอยู่ไสว่าติหมู่ข่อยไปเฮ็ดงานป้าใจเลาก็ ดีเติบเด้อพี่น้องเลาใจดีแรง เลาก็ให้เอาของไปวางขายได้ ก็เลยเฮ็ดงานนำขายนำ เบิ่งแหน่ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย20บาท อั่นยายน่ะให้เงินก็บ่อยากเอาเด้เดี๋ยวนี้ข่อยเดเงินให้ข่อยว่า หนูซื้อ20บาทเด้อยายเลามาซื้อกระเทียมข่อย50บาท เอาเงินให้ก็บ่อยากเอาเอาไปเลยเหนียงไม่เป็นไรก็เลยว่า เจ้าเอาโลดยายข่อยเอาไปคั้นน้ำขายคันยายบ่เอามื้อหลังหนูบ่กล้ามาซื้อใดหนูบ่กล้ามาเอาใดก็เลยว่าจั่งซี้ ยายต้องเอาเงินไป หนูจะได้มื้อหลังหนูจะได้มาซื้อยายอีกเพราะว่าหนูไปเฮ็ดขายก็เลยว่าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่กี้มาขอซื้อก็จั่งซี้ล่ะบ่อยากได้เงินบ่ยอมเอาเงินหมู่ข่อยก็พากันเอาเงินยัดมือใส่ เอาเงินยัดใส่มือให้เลานะ นี่บ้านเราอุดมสมบูรณ์คัก นี่ล่ะพี่น้องน้ำใจของบ้านนอกเราเนาะ ปลูกเองอิหยังเองได้ก็บ่อยากขายเด้บัดนี้อู้ยหมู่เจ้าเบิ่งแหน่ ตาสะออนบ่ อ้าวบัดนี้ก็สิเก็บบรรยากาศบ้านนอกมาฝากจักหน่อยเนาะจั่งใดก็ถ่ายคลิปแล้ว นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศแถวบ้านนอกเรา ขณะนี้เวลา6:30แล้วเดะ6 โมงแลงนะ6:31แล้ว นี่กำลังเริ่ม สิว่าใกล้สิมืดก็ยังบ่มืดเดะพี่น้องหมู่ข่อยขายของฮอดทุ่มกว่าพู้นน่ะ ทุ่มกว่าก็ยังเร่ขายของได้อยู่ นี่หมู่เจ้าเบิ่ง ฮอดเฮือนมีแต่2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าพู้นล่ะเดี๋ยวนี้ วันนี้พากันเฮ็ดกับข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วก็พู้นล่ะได้นอนจักทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ตี 2ก็ตื่นล่ะ ตื่นไปเฮ็ดงานต่อค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกเฮาเนาะ นี่แม่อันดาก็สิเก็บภาพเก็บคลิปบรรยากาศบ้านนอกของเฮามาฝากพี่ฝากน้อง มื้อใดขยันถ่ายคลิปก็สิถ่ายมาฝากแบบนี้ล่ะค่ะ นี่บ้านนอกเฮาบรรยากาศบริสุทธิ์แบบโคตรๆเลยนะพี่น้องใช้คำนี้ได้เลยนะจ้า นี่บรรยากาศดีหลายค่ะพี่น้อง